วัดผาเทพนิมิตรตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร เป็นวัดสายปฏิบัติธรรมที่มีความเงียบสงบสวยงาม และมีพลังแห่งศรัทธาอย่างลึกซึ้ง วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงตาบุญพิน ฐานุตตโร ซึ่งเป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ประวัติการสร้างวัดผาเทพนิมิตรโดยสังเขป เริ่มต้นจากสถานที่ธรรมดาบนเทือกเขาหินที่มีลักษณะเป็นผาหรือหน้าผาสูงหลวงตาบุญพินได้ธุดงค์มาปักกลดและเห็นว่าพื้นที่นี้เงียบสงบเหมาะแก่การภาวนา จึงเริ่มปักหลักจำพรรษาต่อมาศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันพัฒนาสถานที่ กลายเป็นวัดทางการที่เน้นการปฏิบัติธรรมแบบเคร่งครัด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา และเป็นวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายสิ่งปลูกสร้างสำคัญภายในวัดผาเทพนิมิตร 1. พระธาตุเทพทันใจองค์ พระธาตุประดิษฐานเด่นสง่างามบนยอดเขา เป็นศูนย์รวมศรัทธาของญาติโยม มีความเชื่อว่าขอพรแล้วจะสมปรารถนาทันใจ 2. ศาลาปฏิบัติธรรมสถานที่สงบสำหรับพระภิกษุและญาติโยมในการนั่งสมาธิ ปฏิบัติวิปัสสนาสร้างด้วยไม้ และปูนผสมผสานกลมกลืนกับธรรมชาติ 3. กุฏิพระหลวงตาบุญพินิจกุฏิไม้เรียบง่ายที่ท่านใช้เป็นที่พักและภาวนาในช่วงแรกยังคงรักษาไว้เพื่อระลึกถึงความเพียรของท่านที่ลานจงกรมหน้าผาจุดสำคัญที่หลวงตาใช้เดินจงกรมมีวิวทิวทัศน์กว้างไกลได้ชื่อว่าเป็นลานธรรมเหนือเมฆ 5. ถ้ำผานิมิตเคยใช้เป็นที่พักภาวนาในยุคแรกมีลักษณะเป็นถ้ำหินธรรมชาติใต้หน้าผามีพลังแห่งความสงบ 6. ซุ้มประตูพุทธศิลป์สร้างตามตำนานยุคพุทธกาลเป็นซุ้มทางเข้าแบบโบราณมีพญานาคปกปักเป็นผลงานที่ศรัทธาชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง 7. บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าเป็นแหล่งน้ำที่เคยใช้ดื่มกินและอาบก่อนภาวนาปัจจุบันใช้ประกอบพิธีมงคลหรือรับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล วัดผาเทพนิมิตรจึงไม่ใช่แค่สถานที่ทางศาสนาแต่คือแหล่งรวมพลังศรัทธาและความสงบใจที่เชื่อมโยงระหว่างธรรมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน หลวงตาบุญพิน ฐานุตโรแห่งวัดผาภูนิมิตรจังหวัดสกลนครเป็นพระสายกรรมฐานที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดเดินตามแนวทางของครูบาอาจารย์สายพระป่าอย่างมั่นคงโดยเฉพาะในช่วงยุคแรกๆที่ท่านธุดงค์มาปักกลดและปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณหน้าผาของภูนิมิตนั้นเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบและท้าทายทั้งทางร่างกายและจิตใจ วิถีของท่านในช่วงนั้นมีลักษณะสำคัญคือ 1. อยู่ง่ายกินง่ายท่านอาศัยอยู่ในเพิงไม้ไผ่เล็กๆริมหน้าผาไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีไฟฟ้าน้ำใช้ต้องเดินไปตักจากแอ่งน้ำธรรมชาติการฉันภัตตาหารก็ได้มาจากบาตรที่ออกบิณฑบาตในหมู่บ้านไกลออกไปกว่า 4-5 กิโลเมตรบางวันไม่มีใส่บาตรก็ฉันน้ำเปล่าบ้างหมากบ้างมะขามเปียกบ้าง 2. อยู่กับธรรมชาติแท้จริงช่วงกลางคืนหน้าผาเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมเสียงสัตว์ป่ารอบตัวเสียงใบไม้ไหวท่านใช้เวลาเหล่านี้เป็นการฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันเห็นความจริงของธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายทุกข์และการปล่อยวาง 3. ฝึกจิตในที่เปลี่ยวท่านเลือกอยู่ตรงหน้าผา เพราะเป็นสถานที่เปลี่ยวและวิเวก เป็นการฝึกจิตให้ไม่ยึดมั่น ไม่หวั่นไหวกับความกลัว ความเหงา หรือสิ่งเร้าต่างๆ ยามกลางคืน ท่านนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ริมหน้าผา แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์โดยไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด 4. ธุดงค์เป็นวิถี ก่อนที่จะปักกลดที่วัดผาภูนิมิตร ท่านเดินธุดงค์ไปหลายแห่ง ผ่านภูเขา ป่า และถ้ำต่างๆ เพื่อฝึกความอดทนและสังเกตจิตของตนเอง การธุดงค์เป็นทั้งวิธีฝึกวินัย และการเข้าสู่ธรรมชาติอันลึกซึ้งของพระกรรมฐาน 5. เชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์ แม้จะอยู่โดดเดี่ยว ท่านยังคงระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ และสังเกตจิตของตนเอง การธุดงค์เป็นทั้งวิธีฝึกวินัย และการเข้าสู่ธรรมชาติอันลึกซึ้งของพระกรรมฐาน 5. เชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์ แม้จะอยู่โดดเดี่ยว ท่านยังคงระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และครูบาอาจารย์สายพระป่าอยู่เสมอ ถือเป็นแนวทางหลักของการปฏิบัติ โดยเฉพาะภาวนาให้ถึงใจ ไม่หลอกตัวเอง ช่วงเวลานั้นของหลวงตาบุญพินเปรียบได้กับบุกเบิกแห่งศรัทธาที่ท่านได้วางรากฐานทั้งในทางกายภาพ บริเวณวัดบนหน้าผา และจิตวิญญาณ เส้นทางธรรมของพระป่าภาคอีสาน ซึ่งต่อมาได้ขยายผลสู่ศิษย์ญาติโยม และผู้ศรัทธาจากทั่วประเทศ แนวทางการสอนของหลวงตาบุญพิน ฐานุตโร เป็นแนวปฏิบัติทำตามสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เน้นความเรียบง่าย ตรงไปตรงมา และเข้าถึงจิตใจคนฟังได้อย่างลึกซึ้ง ด้วยเมตตาและประสบการณ์ภาวนาอย่างจริงจัง โดยมีจุดเด่นที่สำคัญดังนี้ 1. สอนให้รู้จักเห็นตัวเอง ก่อนเห็นธรรม หลวงตาท่านสอนให้ผู้ปฏิบัติ ย้อนมองดูจิตใจตัวเองก่อน อย่าเพิ่งเร่งภาวนาแบบท่องจำธรรมะไม่ได้อยู่ที่การนั่งนาน แต่อยู่ที่รู้ทันจิตดูใจตัวเองให้ขาดก่อน แล้วธรรมจะปรากฏเอง 2. ภาวนาแบบจริงใจ ไม่หลอกตัวเองท่านเน้นว่า การภาวนาคือความสัตย์กับตัวเองไม่ใช่ภาวนาเพื่อให้ดูดี หรือให้คนยกย่องถ้านั่งสมาธิแล้วจิตฟุ้ง ให้รู้ว่าฟุ้ง ไม่ต้องไปอวดว่าดีทำไปอย่างเด็กฝึกเดิน จะล้มก็รู้ จะยืนก็รู้ อย่าแต่งทำให้หรูเกินใจตัวเอง 3. ยึดพุทโธเป็นหลักใจ ท่านใช้คำว่าพุทโธ เป็นเครื่องระลึก และกำกับสติพุทโธไม่ใช่ของสูงสำหรับแค่พระ แต่คือของจริงสำหรับคนอยากพ้นทุกข์ใช้พุทโธนำหน้าจิตไปทุกที่ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน 4. สอนด้วยธรรมชาติ ไม่สอนด้วยถ้อยคำหรูหรา ท่านไม่เน้นเทศนาแบบภาษาวิชาการ แต่ใช้ถ้อยคำธรรมดา ผสมคำบ้านๆและเปรียบเทียบกับธรรมชาติรอบตัวท่านชี้ให้เห็นว่าทำอยู่ตรงที่ไก่ขัน สุนัขเห่า ลมพัด ใบไม้ร่วงถ้าใจสงบ แม้เสียงกบร้องก็สอนธรรมได้ 5. เน้นความเพียรอย่างสม่ำเสมอ เรียบง่าย และต่อเนื่อง ท่านบอกว่าทางธรรมไม่ใช่ทางลัด ต้องเดินเอาเองทีละก้าว และสอนให้เห็นว่า แม้การนั่งเพียง 10 นาที ถ้าตั้งใจก็มีค่ากว่านั่งนานแต่ใจไม่อยู่ 6. เมตตา และไม่ตำหนิใครง่ายๆ ถึงจะเคร่งในวินัย แต่ท่านไม่ใช้ความเคร่งเพื่อกดดันคนอื่นสอนด้วยใจเมตตา อดทนกับผู้เริ่มต้นยิ้มง่าย พูดช้าๆ ใช้คำอ่อนน้อม แต่แฝงด้วยความจริงจังในธรรมะ สรุปหลวงตาบุญพินสอนธรรมไม่ใช่ด้วย ความรู้ แต่ด้วยความเป็นท่านคือแบบอย่างของพระป่าแท้ๆ ที่ดำรงธรรมในใจตน แล้วเผยแผ่ผ่านความสงบเมตตาและความจริงใจ การเดินทางมาวัดเทพนิมิตรกดหน้า Google พิมพ์คำว่า วัดผาเทพนิมิตร ก็จะมีถนนตรงดิ่งมาเลย สามารถนำรถมาจอดที่บริเวณวัดได้เลย ใครอยากไปกราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล ตามแอดมาได้เลยครับ